ยินดีต้อนรับสู่ Car Central วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์รุ่นล่าสุดจากโตโยต้า นั่นคือ Toyota Camry TRD ปี 2026 Camry เป็นสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือและความหรูหรามาโดยตลอด แต่สำหรับปี 2026 นี้ Toyota ได้เพิ่มความเฉียบคมให้กับดีไซน์และสมรรถนะ ตราสัญลักษณ์ TRD หรือ Toyota Racing Development นำเสนอความสปอร์ตและการปรับแต่งที่ได้แรงบันดาลใจจากสนามแข่งให้กับรถซีดานระดับตำนานคันนี้ แม้ว่า Camry TRD จะเน้นสไตล์และการควบคุมรถแบบสปอร์ตมากกว่าความเร็ว แต่มันยังคงเป็นหนึ่งในรถซีดานที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่ Toyota เคยนำเสนอมา Camry TRD ปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่น แตกต่างจาก Camry รุ่นมาตรฐานด้วยรูปลักษณ์ที่เตี้ยลงกันชนหน้าและหลังที่ดุดันสเก็ตข้างที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และสปอยเลอร์หลังที่โดดเด่นไม่เพียงแต่ออกแบบมาเพื่อความสวยงาม แต่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง หลังคาสีดำสนิทล้ออัลลอย TRD สีดำด้านขนาด 19 นิ้ว และคาลิเปอร์เบรกสีแดงสดมอบภาพลักษณ์ที่โดดเด่นบนท้องถนน โตโยต้ายังได้เปิดตัวสีภายนอกใหม่ เช่น i1 และ Underground Grey ซึ่งผสมผสานอย่างลงตัวกับบุคลิกสปอร์ตของ TRD ใต้ฝากระโปรง Camry TRD ปี 2026 ยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรที่ได้รับการพิสูจน์แล้วของ Toyota ให้กำลังประมาณ 301 แรงม้าและแรงบิด 267 ปอนด์ฟุตจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ฉับไวและตอบสนองฉับไว ทำให้รถรู้สึกว่องไวและเชื่อมต่อถึงกัน ระบบช่วงล่างที่ปรับแต่งโดย TRD ประกอบด้วยโช้คอัพที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ โครงยึดใต้ท้องรถที่หนาขึ้นและสปริงที่แข็งแรงขึ้นเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เร้าใจยิ่งขึ้นทั้งบนทางหลวงและถนนที่คดเคี้ยว วิศวกรของโตโยต้าได้ผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ทำให้มั่นใจได้ว่ารถยังคงใช้งานได้จริงสำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวัน ในขณะเดียวกันก็ยังคงมอบความตื่นเต้นเร้าใจแม้ในยามเร่งเครื่อง ภายใน Camry TRD ปี 2026 ยังคงรักษาธีมสปอร์ตไว้ด้วยห้องโดยสารสีเข้มที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสมรรถนะ โดดเด่นด้วยตะเข็บสีแดงตราสัญลักษณ์ TRD บนพนักพิงศีรษะและเข็มขัดนิรภัยสีแดงเบาะนั่งแบบสปอร์ตรองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้นขณะขับขี่อย่างเร้าใจ เบาะหนังและหนังกลับมอบสัมผัสระดับพรีเมียม แผงหน้าปัดมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรุ่นล่าสุดของ Toyota รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และระบบเสียง JBL ที่ได้รับการอัปเกรดเพื่อประสบการณ์เสียงที่เต็มอิ่ม ไฟ Ambient Light และวัสดุสัมผัสนุ่มสบายสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียมแต่ยังคงความสปอร์ตทำให้ทุกการขับขี่รู้สึกพิเศษ เทคโนโลยีและความปลอดภัยเหนือระดับ โตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Safety Sense 3.0 ให้กับ Camry TRD ปี 2026 อย่างครบครัน ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบจดจำป้ายจราจร การเพิ่มระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเตือนการจราจรด้านหลัง ช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะขับขี่ในสภาพการจราจรหนาแน่น TRD ยังมาพร้อมกับแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ให้ข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ เช่นมาตรวัดแรง G และไฟแสดงโหมดการขับขี่ซึ่งยิ่งตอกย้ำความเป็นสปอร์ตอย่างแท้จริง ในด้านสมรรถนะ Camry TRD ปี 2026 สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 5.6 วินาทีด้วยเครื่องยนต์ V6 อันทรงพลังและการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ แม้จะเป็นรุ่นที่เน้นสมรรถนะแต่ก็ยังประหยัดน้ำมันได้ดี โดยอยู่ที่ประมาณ 25 ไมล์ต่อแกลลอน ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถเก๋งในประเภทนี้ ระบบไอเสียได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษโดย TRD เพื่อให้เสียงที่ทุ้มลึกและหนักแน่นยิ่งขึ้น เสริมบุคลิกที่ปราดเปรียวของ